สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับทางผมก็จะมาสอนใช้งานนะครับกล้องงูตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือจะมีหน้าจอนะครับขนาด 5 นิ้วตัวนี้นะครับในเซตนี้จะเป็นสายนะครับหัวกล้องขนาด 5.5 มม.นะครับมี 2 เลนส์นะครับคือส่องด้านหน้าและด้านข้างได้นะครับซึ่งรุ่นนี้จริงๆมีข้อดีหลายอย่างคือสามารถใช้กับหัวกล้องได้หลายชนิดหลายแบบเลยนะครับถ้าสนใจหัวกล้องขนาดอื่นๆนะครับสามารถติดต่อกับทางบริษัทที่ทางลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานกันนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลยครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ในเซตนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีสายของกล้องแล้วก็มีสาย USB และในนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานให้เราสังเกตนะครับที่ปลายสายของกล้องนะครับตรงนี้นะครับจะมีเป็นร่องนะครับเป็นแง่งๆแบบนี้อยู่นะครับผมให้เรานะครับมาดูที่ตัวเครื่องนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยนะครับตรงนี้ จะมีเป็นตรงตุ่มๆสีแดงแบบนี้อยู่นะครับคือให้เราเอาร่องตรงนั้นนะมาเสียบเข้ากับสายตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการล็อกผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็เสียบให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกให้แน่นเพื่อสายจะได้ไม่เลื่อนหลุดนะครับผมทำการล็อกให้แน่นเอาไว้ นะครับเมื่อล็อกแน่นแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็กด ตรงนี้นะครับที่หน้าจอเครื่องนะครับวิธีการเราเปิดเครื่องนะครับเรากดค้างครับที่ตรงนี้ กดค้างครับ ก็จะติดขึ้นมาแล้วครับภาพก็จะติดขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถนำไปส่องได้เลยนะครับว่าเราจะส่องที่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับนิดหนึ่ง ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยจะเป็นปุ่มเดียวกับเปิดปิดไฟที่หัวกล้องนะครับเวลาเราเปิดปิดเครื่องเราใช้วิธีการกดค้างนะครับเนี่ยกดค้างมันจะปิดเครื่อง กดค้างก็จะเปิดเครื่องแต่ถ้าเราอยากจะเปิดปิดไฟที่หัวกล้องนะครับปรับระดับนะเราก็กดสั้นๆครับแบบนี้ นี่ นะครับจะมี3ระดับนะครับ1 2 3แล้วก็ปิดนะครับ1 2 3แล้วก็ปิดนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ ปรับไฟที่หัวกล้องนะครับส่วนนะครับกล้องเนี่ยมันจะมีเลนส์ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับเป็นมุมมองด้านข้างนะครับเลนส์ด้านข้างที่ปลายสายนะครับจะมีปุ่มตัวนี้อยู่นะครับจะมีตุ่มตัวนี้อยู่ก็ให้เรากดนะครับ กดนี้ครับปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นเลนส์ด้านข้างใช้งานนะครับถ้าอยากจะสลับเป็นที่เดิมก็กดอีกหนึ่งทีก็จะกลับมาเป็นเลนส์ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับวิธีการก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้ทีนี้เราจะมาอธิบายวิธีการใช้งานกล้องต่างๆกันนะครับที่หน้าจอของเขา ตัวนี้ครับเราสังเกตได้ว่าตัวกล้องตัวนี้สามารถถ่ายภาพได้และถ่ายวิดีโอได้ ตัวนี้นะครับตอนนี้เราจะอยู่ในโหมดถ่ายภาพนิ่งอยู่นะครับสังเกตได้ที่มุมซ้ายจะเป็นรูปกล้องถ่ายภาพถ้าเราอยากจะถ่ายภาพตัวนี้เราก็กด นี่ครับปุ่มนี้นะครับเป็นรูป Memory Card นะครับหรือว่าเป็นรูปกล้องถ่ายรูปเนี่ยกดหนึ่งที ก็จะมีเสียงแชะแบบนี้เราก็จะทำการถ่ายภาพไว้แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะถ่ายวิดีโอนะครับให้เรากดที่คำว่าโหมดนะครับหนึ่งทีจะเป็นการเปลี่ยนไปเป็นภาพของกล้องวิดีโอนะครับเราอยากจะอัดวิดีโอเราก็กดปุ่มนี้เหมือนเดิมครับกดหนึ่งทีเห็นไหมครับก็จะมีเนี่ยครับจุดสีแดงๆขึ้นมานะครับทำการบันทึกขึ้นนะครับก็อัดไว้อยู่นะครับทีนี้ถ้าเราอัดเสร็จแล้วนะครับเกิดไปเจออะไรในท่อที่มีสิ่งแปลกปลอมหรือเงี้ยอาจจะอัดไว้ไปทำ report นะครับพออัดเสร็จแล้วเราก็กดหยุดนี่ครับกดที่เดิมมันก็จะหายไปแล้วเราอยากจะดูไฟล์ที่เราเก็บไว้ล่ะเราก็กดโหมดอีกหนึ่งทีครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอที่เราเก็บไว้เราอยากจะเล่นมันเราก็กด
นะครับก็จะมีเนี่ยครับ
มีเสียงออกด้วยนะครับเวลาเราเจออะไรเราก็พูดได้นะครับเวลาอัดวิดีโอ เราดูเสร็จแล้วเราอยากจะดูไฟล์ภาพนิ่งเรากดคำว่าโหมด นะครับหนึ่งทีเราก็จะเป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะครับเหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะเป็นการตัวโหมดเนี่ยจะเป็นการกดสลับไปต่างๆนะครับกดขึ้นลงเพื่อดูไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอที่เก็บไว้กดโหมดเนี่ยครับสลับเป็นรูปกล้องถ่ายรูปกล้องวิดีโอแล้วก็ไฟล์ภาพที่เก็บไว้นะครับผมง่ายๆเท่านี้เลยทีนี้นะครับผม ตัวปุ่มขึ้นลงมีไว้ทำอะไรนะครับปุ่มขึ้นลงนะครับถ้าเราลองกดขึ้นดูจะเป็นการขยายภาพนะครับไม่ใช่ซูมภาพนะจะเป็นการขยายภาพขึ้นมาอันนี้ก็ 1.3x 1.5x นะครับผมอันนี้ก็เป็นการขยายภาพนะครับจะขยายได้ถึง 1.5x นะครับผม ส่วนตัวด้านล่างเนี้ยมีไว้ทำอะไรปุ่มล่างเราลองกดดูนะครับจะเป็นการพลิกภาพนะครับเกิดเราส่องเข้าไปในท่อนะครับเราต้องการจะพลิกมุมมองภาพเรากดตัวนี้นะครับมันก็จะทำการกลับหัวกล้อง ตัวเฟืองนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆทีนี้ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างอันแรกเนี่ยก็จะเป็น เรื่องความละเอียดนะครับเราก็จะมีล็อกตั้งค่าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือเราจะอาจจะเปลี่ยนพวกภาษาวันที่หรือต้องการ format card format เครื่องก็สามารถทำได้จากปุ่มตัวเฟืองตัวนี้แต่ปกติก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับเพราะว่าเราจะเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเราอยากจะ ต้องการนะครับ เอาไฟล์ภาพออกเนี่ยเราทำยังไงนะครับก็ให้ดูตรงด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างนี้เราเปิดขึ้นมานะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมี Memory Card แถมให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็น Memory Card นะครับถ้าเราอยากจะเอาไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอออกนะครับเราก็กด ตรงนี้ครับแล้วการ์ดมันก็จะเด้งออกมาเราก็ไปเสียบ card reader ก็ได้หรือนะครับผมเราใช้สาย USB ที่แถมมาเนี่ยครับ เป็น USB Type C นะครับ เสียบเข้าตรงนี้แล้วก็เอาหัวตัวนี้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ จากนั้นกดเปิดเครื่องนะครับ ก็จะเด้ง ไฟล์ขึ้นมา เด้งไดรฟ์ขึ้นมาหนึ่งเหมือนเราเสียบ thumb drive เข้าไปในคอมพิวเตอร์ครับ แล้วเราก็ลากไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะชาร์จแบตเครื่องนะครับถ้าเครื่องแบตใกล้จะหมด เราก็ใช้ตัวสาย USB เนี้ยเหมือนเดิมครับ USB-C เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับเต้ารับนะครับ หรือเราจะใช้หัวแปลงพวกโทรศัพท์ iPhone หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสียบเพื่อชาร์จเครื่องนะครับ หลักๆการใช้งานของกล้องงูรุ่นนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ขอบพระคุณครับ